เดี๋ยวเรามาพบกับดารามีปมบนเวทีนะคะขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องตุ้ย
ครับ
AF แล้วก็น้องกระแตค่ะขอเชิญบนเวทีเลยค่ะนี่คือพระเอกนางเอกของหนังเรื่องกอดนะคะ มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว เอ๊ะตอนพระเอกนางเอกมามีเก้าอี้ เมื่อกี้ตอนเรายืนกับผู้กำกับไม่มีเก้าอี้
ฮะฮะ
คนไม่มีของจะลำบากอย่างเงี้ยค่ะซึ้งเนี่ย
ฮะ
โอเค
โอเคซึ้งโอเคซึ้ง
ซึ้งเลยนะคะ น้องขวานในเรื่อง ตุ้ยเป็นไงบ้างคะพอเห็นบทจากหนังเรื่องนี้แล้วเห็นบอกว่าอยากเล่นมาก
ครับผมก็อยากเล่นครับตอนแรกสงสัยเรื่องแขนก่อนครับว่าทำไมต้องมี3แขนครับพอได้อ่านเนื้อเรื่องทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ลืมเรื่องแขนไปเลยครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าด้วยตัวเนื้อเรื่องพอเรื่องที่พี่คงเดชเขียนมาก็เป็นอะไรที่ผมเห็นภาพก่อนที่จะถึงวันถ่ายทำนะฮะก็เลยอยากจะเล่นแล้วก็ลืมไปเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ยังรู้สึกแปลกๆอยู่เพราะว่าแขนหายไปข้างหนึ่งฮะ
ค่ะ เพราะในขวานในเรื่องเนี่ยจะมีแขนซ้ายถึง2แขนนะคะแล้วก็มีแขนขวาอีก1แขนในฐานะที่ได้สวมบทบาทของการเป็นขวานนะคะอยากรู้ว่าการมีแขนมากกว่าคนอื่นมันมีข้อดีตรงไหนคะ
ผมว่าดีนะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีจริงๆนะแต่ถ้าเกิดเกิดมาแล้วมี2แขนอยู่แล้วอยู่มาขอมี3แขนคงไม่เอาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ คือเพิ่มไม่เอา
ครับผมแต่ถ้ามันเกิดมาตั้งแต่แบบเหมือนในขวานอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่า มันมีอะไรที่ทำได้ดีกว่าคนปกติทั่วไปซึ่งที่พี่คงเดชเขาเรียกว่า special
ค่ะ
พิเศษใส่ไข่สิลูกนั่นนะฮะ
อ๋อ
นั่นก็คือ จริงๆมันไม่ใช่ปมด้อยของไอ้ขวานเลยนะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวของเขาเองไอ้ขวานเองก็คือมันสร้างขึ้นมาเองวันหนึ่งที่ไม่มีใครแล้วอย่างเงี้ยมันถึงอยากจะเอาออกแต่จริงๆแล้วมันรักแขนมันข้างนี้
อืม ค่ะ
ปานจะกลืนเลยประมาณนั้น
ใช่ นะคะคิดดูสิคะว่าถ้ามี3แขนขึ้นมาจริงๆจะสามารถแปรงฟันและล้างหน้าได้ในข้างเดียว จริงๆค่ะนะคะแล้วก็มันยังมีข้อดีอื่นๆอีกมากมายเพียงแต่ว่าเราได้ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นข้อดีตรงนั้นหรือเปล่า
นะฮะ ใช่ครับ
นะคะมาส่วนของน้องนาบ้างในเรื่องนะคะเล่นเป็นสาวเหนือปกติพูดเหนืออยู่แล้วด้วยปะคะ
ใช่ค่ะพูดเหนืออยู่แล้วค่ะ
ค่ะกระแตรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างคะ
รู้สึกดีค่ะเหมือนกับว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแต่ไม่เคยได้รับบทบาทแบบนี้เลยอะค่ะแล้วก็พอได้เล่นแล้วก็
ค่ะ
มีความสุขกับการได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเพราะว่าเป็นคนมีของมาตลอดอย่างที่ผู้กำกับบอกคือส่วนใหญ่หนังที่จะแบบว่าได้เห็นกระแตจะเป็นหนังที่ออกในโทนของความเซ็กซี่เซ็กซี่
อืม ค่ะใช่
แต่เรื่องนี้ออกบ้านๆเลย
บ้านๆค่ะดีค่ะเป็นตัวเองดีค่ะเวลาที่จะทำอะไรก็สนุกสนานเป็นตัว
นะคะ
คือจริงๆกระแตไม่ใช่คนเซ็กซี่เลย
ตัวเองเลย
ค่ะ
เป็นคนแบบ เป็นคนน่ารักใสๆอะฮะ
อืม
ติ๊งต้องนิด
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
เอาละค่ะเริ่มเยอะ
ๆตะกี้จ่ายมา500
ถ้าจ่าย1,000จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
อ่าใช่
นะคะทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะในฐานะผู้กำกับเขาได้ดั่งใจเรา ไหมในตอนที่เรา
เกินร้อยเลยฮะคือจริงๆเนี่ยคือผมต้องบอกเลยตุ้ยนี่เรื่องแรกแล้วผม
ค่ะ
บางทีก็ยังคิดเวลาถ่ายไปหลายๆครั้งก็รู้สึกว่าเล่นเรื่องแรกจริงเหรออะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนที่มีความสดอยู่ฮะใช้เซนส์ เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ เป็นคนเก่งแบบที่อย่าไปบอกมัน อย่าไปบอกมันนะว่ามันเก่งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวบอกไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยวเสียนิสัย เดี๋ยวนึกว่าเก่งแต่จริงๆแล้วเป็นคนเก่ง
ค่ะ ค่ะ
คือใช้เซนส์นำตัวเองเสมอซึ่ง
อืม ค่ะ
มันทำให้ได้ความสด
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรที่คาดไม่ถึงเสมอ
ค่ะ
ส่วนกระแตเองก็แบบ พอทำงานกันไประยะหนึ่งแล้ว work กันเนี่ยก็พบว่า พอเขากระเทาะเปลือกออกมาได้แล้วก็แบบว่า ปลดปล่อยส่วนที่เป็นด้านที่เป็นมนุษย์ออกมาเนี่ยมันทำให้แบบตัวละครตัวนี้มีเสน่ห์มากน่ารักมาก
ค่ะ น้องกระแตล่ะคะได้ร่วมงานต้องถือว่าเป็นหนแรกกับพระเอกหน้าใหม่ ทำงานกันยากไหมคะ
ตอนแรกก่อนที่จะเวิร์กช็อปค่ะก็เกรงๆเหมือนกันแต่ตอนที่เวิร์กช็อปกันก็ ตอนแรกก็เขินๆไปนะคะเขินๆว่าเขาค่อนข้างที่จะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบว่านิ่งๆขรึมๆอะไรเงี้ยแต่พอได้คุย ตอนแรกอะตอนแรกเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังคือเวลาที่เจอกันก็ทักทายกันแล้วก็แบบคุยเล่นกันอะไรเงี้ย
ตอนแรก
จนแบบว่าเวลาที่ทำงานด้วยกันก็ ดีค่ะไม่เกรงกันค่ะ
ค่ะ บทในหนังเรื่องนี้บุคลิกของคนที่เป็นนาในเรื่องเนี่ยเป็นยังคนยังไงคะ เห็นบอกว่าต้องมาตามหาสามีในกรุงเทพด้วย
ใช่ค่ะเขาเป็นคนบ้านๆนะคะคิดอะไรก็พูดออกมาทำอะไรคิดอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะไม่ค่อยเก็บอะไรเก็บความรู้สึกอะไรเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะตุ้ยคะหนังเรื่องแรกก็รับบทที่ค่อนข้างว่าต้องเรียกว่าเป็นบทที่แปลก นะคะทำงานก็ต้องทำงานครั้งแรกเลยกับทั้งผู้กำกับเองทั้งกับดาราเซ็กซี่ขนาดนี้มีวูบวาบบ้างไหมคะ
ผมละฮะ
ค่ะ
เป็นระยะระยะฮะ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะก็เกรงนะฮะตอนก่อนจะเปิดกล้องก็เกรงอยู่พอสมควรนะฮะก็ยังคอยถามกระแตอยู่ว่าหนังก็ถ่ายกันยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเกิดมายังไม่เคยเลยฮะเคยแต่เดินเข้าโรงหนังแล้วก็ไปดูหนังอะไรเงี้ย
เป็น ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งได้มาทำงานกับพี่คงเดชซึ่งถือว่าเป็นผู้กำกับระดับชั้นแนวหน้าของประเทศไทยเลยทีเดียว ซึ่ง นี่ผมพูดจริงๆครับพี่ฮะซึ่งแบบว่า ผมดีใจและเป็นบุญมาก
ให้ไปเกินที่จ่ายไปตะกี้นั้นเนี่ยพูดเกินแล้วเนี่ย
คือแบบว่าถือซะว่าผมเป็นคนที่โชคดีมากที่แบบพอมาเจอเรื่องแรกแล้วได้รับบทประมาณนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งก็พยายามทำเต็มที่แล้วก็กระแตก็จะช่วยเหลือในเรื่องการแสดงการถ่ายทำได้เยอะมากเพราะว่าทั้งเรื่องตลอดระยะเวลาการถ่ายทำก็จะอยู่แต่กระแตนี่แหละซะส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฉากตลกเศร้า เขาจะส่งอารมณ์ได้กันตลอดอะไรเงี้ยเขาช่วยผมได้เยอะมาก
ค่ะ
แหม ตัวเองก็ช่วยเหมือนกันคือตุ้ยเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วค่ะอย่างเช่นฉากที่ต้องเข้าค่อนข้างจะเป็น
อวยกันเข้าไป
โอ้ยกันจ่ายตังค์กันเยอะนะคะที่นี่ทำงานได้เงินตลอดเลยนะคะทุกคนได้เงินกันหมดในการพูดถึงกันและกันนะคะ
โอเคคือตุ้ยเก่งอะค่ะเก่งแล้วก็คือเขาก็ส่งมาให้เราเราก็ส่งไปให้เขาก็เลยกลายเป็นแบบว่าสมบูรณ์ เป็นฉากที่สมบูรณ์พอสมควร
มีฉากไหนที่รู้สึกยากสุดๆไหมคะ ฉากเมื่อกี้ที่คือมองตากัน
ผมว่าจริงๆแล้ว มันยากกับทุกฉากนะถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของแขนที่ต้องใช้ hand talent อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยากไปอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องของการส่งอารมณ์กัน
ค่ะ
มันก็ยากในอีกรูปแบบหนึ่งฮะ
ใช
ค่ะ
่
ซึ่งจริงๆมันยากเกือบทุกฉากนะฮะ
ค่ะ
ค่ะเทคนิคการเพิ่มแขนขึ้นมานี่ มันยุ่งยากขึ้นมากไหมคะ
ก็เราก็ใช้ทุกวิถีทางนะฮะคือหมายความว่าจริงๆแล้วเราจะ
ค่ะ
treat คนคนนี้เป็นคนที่มีแขนซ้ายสองแขนแต่เป็นมนุษย์คนหนึ่งดังนั้นแบบว่า
ค่ะ
เราอยากให้คนใส่ใจในตัวเขามากกว่าแขน
ค่ะ
ดังนั้นไอ้เรื่องเทคนิคเนี่ยผมใช้เซิร์ฟตามที่แต่ละช็อตมันต้องการว่าจะถ่ายทำแบบไหนดังนั้นมันก็จะมีทั้ง CG มีทั้งแขน mock up
อืม
ซึ่งทำไว้หลายอันมากสำหรับอากัปกิริยาต่างๆรวมไปถึง
ค่ะ
hand talent เพราะว่าผมจะชอบใช้ hand talent เยอะกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่ามนุษย์เท่านั้นที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
แล้วก็บางครั้งก็ต้องใช้ blue screen เอาอะไรอย่างเงี้ยฮะให้โผล่มาแต่แขนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ใช้ทุกวิถีทาง
ค่ะและส่วนใหญ่แขนจะเป็นอวัยวะหนึ่งซึ่งเราสามารถใช้ในการประคอง